กล้องดิจิตอลเนี่ยมันยังมีระบบถ่ายภาพนะฮะที่เรียกว่า Bracketing ก็คือการที่เรากดชัตเตอร์ไปหนึ่งครั้งเนี่ยเราได้ภาพที่แตกต่างกันหลายๆภาพนะครับ ซึ่งตัว Bracketing เนี่ยมันมีเยอะมากเช่นคร่อมสีคร่อมแสงคร่อมระยะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูว่ามีโหมดอะไรให้ใช้กันบ้าง ในกล้อง Sony เราเข้าไปที่ระบบ Bracketing โดยเข้าไปที่ Drive Mode นะครับ โหมดแรกนะครับ บี เค ที ซี หรือ Continue Bracketing นะครับ มันจะเป็นระบบถ่ายคร่อมแสงโดยกล้องเนี่ยเขาจะถ่ายระบบต่อเนื่องให้อัตโนมัตินะครับ ตั้งแต่ภาพแรกยันภาพสุดท้าย โดยที่เราต้องกดชัตเตอร์ค้างเอาไว้ สามารถตั้งการทำงานได้หลายค่านะครับ มันจะแบ่งออกเป็น สอง ค่า ค่าหน้ากับค่าหลังนะครับ ค่าหน้าเนี่ยก็คือความแตกต่างของแสง ซึ่งเราเลือกได้นะครับว่าจะเอา ศูนย์จุดสาม stop ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด หนึ่ง stop สอง stop หรือ สาม stop นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นจำนวนภาพที่ถ่าย ก็เลือกได้ว่าจะเอา สาม ภาพ ห้า ภาพ หรือ เก้า ภาพ โหมดที่สองนะครับก็คือ บี เค ที เอส นะครับหรือ Single Bracketing ก็จะทำงานเหมือนโหมดแรกนะครับ เพียงแต่ว่าในโหมด Single เนี่ยเราต้องกดชัตเตอร์นะครับ กดปล่อยกดปล่อยไปเรื่อยๆ จนกว่าภาพจะครบ โหมดที่สาม บี เค ที ดับเบิลยู บี นะครับหรือ White Balance Bracketing นะฮะเป็นการคร่อมสีของ White Balance ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะเอา Low หรือ High นะครับ ในโหมดนี้เนี่ยเรากดชัตเตอร์ครั้งเดียวนะครับ มันจะแตกออกมาเป็น สาม ภาพ โหมดที่สี่ Bracketing ดี อาร์ โอ นะครับ หรือเป็นการคร่อมโหมด ดี อาร์ โอ นะครับ มันจะคร่อมการดึงรายละเอียดส่วนมืดให้เรานะครับ เลือกได้แบบ High กับ Low เราก็จะได้ภาพที่แบบมีส่วนมืดดึงมากดึงน้อยต่างกันนะครับ ในโหมดนี้เนี่ยเรากดชัตเตอร์หนึ่งครั้งจะได้ สาม ภาพเหมือนกัน สำหรับกล้องฟูจิเนี่ยจะมีการทำงานเยอะหน่อยนะครับใน Bracketing เราเข้าไปที่ Bracketing ได้โดยการเลือกเอ่อวงแหวน Drive นะครับไปที่ บี เค ที หรือเข้าไปที่เมนู Drive แล้วก็เข้าไปที่ Bracketing นะครับ ใน เอ็กซ์ ที สาม เราเข้าไปที่เมนู Shooting Setting Drive Setting บี เค ที Setting บี เค ที Select ตรงนี้เนี่ยเลือกได้นะครับว่าจะถ่ายภาพคร่อมอะไร เข้าไปเนี่ยมันจะมีให้เลือกนะครับก็คือ เอ อี บี เค ที นะครับถ่ายคร่อมแสงกดหนึ่งครั้งเนี่ยกล้องมันจะถ่ายภาพต่อเนื่องจนจบเลย ซึ่งเราต้องไปตั้งค่าการทำงานของ เอ อี บี เค ที ก่อนนะครับ ว่าเราจะให้คร่อมแบบไหน Frame and Step Setting นะครับ อันนี้เข้าไปตั้งจำนวนภาพ ซึ่งมันจะมีให้เลือกเยอะมากเลย บวกคร่อมไปทางสว่างอย่างเดียว ถ้าลบเนี่ยคร่อมไปทางมืดอย่างเดียว บวกลบนะครับ ก็คือคร่อมทั้งมืดและสว่าง ทำได้สูงสุดเนี่ยบวกลบเก้าภาพนะครับ ก็คือบวกสี่ ศูนย์ แล้วก็ลบสี่นะครับ ส่วน step เนี่ยคือระยะห่างของแสงนะครับ ก็มีหน่วยเป็น stop นะฮะเลือกได้ตั้งแต่หนึ่งส่วนสามถึงสาม stop ต่อมานะครับหนึ่ง frame continue เนี่ย continue ก็คือการถ่ายภาพเป็น continue shooting นะครับ พอกดชัตเตอร์ปุ๊บมันจะถ่ายต่อเนื่องให้หมดเลยนะครับ กดครั้งหนึ่งยิงรวดหนึ่งเฟรมคือเรากดชัตเตอร์เองถ่ายทีละภาพนะครับ อันนี้ไว้ใช้กับพวกถ่ายแฟลช sequential setting นะครับ คือลำดับของภาพ ศูนย์ คือพอดี ลบคือมืด บวกคือสว่างนะครับ มันก็จะมีลำดับให้เราเลือกก็คือ พอดีสว่างมืด พอดีมืดสว่าง มืดพอดีสว่าง สว่างพอดีมืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไอ เอส โอ Bracketing นะครับ เป็นการคร่อมความไวแสง ตั้งการทำงานที่เมนูด้านล่างนะครับ ว่าจะเอาละเอียดขนาดไหน บวกลบหนึ่งส่วนสาม บวกลบสองส่วนสาม หรือบวกลบหนึ่ง stop กดหนึ่งครั้งมันจะถ่ายรูปแค่หนึ่งรูปนะครับ แล้วก็แตกออกมาเป็น สาม ความไวแสงให้เรา Film Simulation Bracketing นะครับ เป็นการคร่อมโหมดสีฟิล์ม อันนี้เราต้องไปตั้งการทำงานที่เมนูด้านล่างนะครับ ว่าเราจะให้คร่อมฟิล์มอะไรบ้างนะครับ มันจะมีฟิล์ม หนึ่ง สอง สาม ถ่ายหนึ่งครั้งจะได้รูป สาม รูปเลย White Balance Bracketing เป็นการคร่อมสมดุลสีของแสงนะครับ อันนี้ก็ต้องไปตั้งการทำงานที่เมนูด้านล่างว่าจะเอาคร่อมแบบไหนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะมีระดับคือบวกลบหนึ่งบวกลบสอง กับบวกลบสาม Dynamic Range Bracketing ครับเป็นการคร่อมค่า Dynamic Range กดชัตเตอร์หนึ่งครั้งได้ สาม ภาพเหมือนกัน ระบบ Bracketing เนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการคร่อมแสง ซึ่งผมแนะนำเนี่ยให้พวกเราถ่ายเป็น raw file เอาไว้นะครับ แล้วเราสามารถเอา raw file เนี่ยไปรวมกันนะครับ เป็นภาพ เอช ดี อาร์ ในโปรแกรมอีกทีหนึ่ง ซึ่งข้อดีเนี่ยก็คือเราจะได้แสงที่ช่วงการรับแสงที่กว้างมาก ภาพจะเนียนมาก โดยเฉพาะเรื่องของการไล่โทน แล้วก็ในส่วนมืดเนี่ยมันจะไม่มี noise มากวนด้วย ไม่เหมือนการดึงจากภาพเดียวนะครับ